เปิดจองน้องหมาบางแก้วตามคำเรียกร้องค่ะ ของเราไม่ใช่ฟาร์มนะคะ เป็นน้องหมาที่เราเลี้ยงไว้แล้วน้องท้อง พ่อแม่มีใบเพชรสายพันธุ์ตรงจากพิษณุโลกค่ะ เดี๋ยวปอจะลงคลิปน้องทีละตัวใครสนใจก็ลองเลือกดูนะคะ เด็กๆครบหนึ่งเดือนแล้ว น้องคนแรกเป็นน้องผู้ชายค่ะ เดี๋ยวจะหมุนลายให้ดูทั้งหน้าและหลังนะคะ ค่อยๆเลือกดูได้เลย นี่คือน้องหมาหนึ่งเดือนนะทุกคน น้องเกิดหนึ่งมิถุนายนค่ะ อันนี้น้องตัวที่สองนะคะ น้องเป็นตัวเมียค่ะ ปอจะหมุนด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังให้ดูทุกตัวเลยนะคะ คือแต่ละตัวลายเขาจะไม่เหมือนกัน ต่อไปน้องตัวที่สามนะคะ ตัวนี้จะเปียกๆหน่อยนะ อันนี้เขานอนในกรงใหญ่ค่ะ ใครบอกว่าน้องเหมือนกันน้องไม่เหมือนกันนะคะ จะมีความต่างกันอยู่ สังเกตดูที่ลายด้านหน้าลายด้านหลังเขาจะมีความแตกต่างกัน ตัวที่สามนี้ก็เป็นตัวผู้นะคะ ลายด้านหลังเป็นเหมือนนกเลย ตัวที่สี่ตัวนี้ตัวเมียค่ะ เป็นน้องหมาหนึ่งเดือนที่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เทียบเท่าสองเดือนเลยค่ะ ตัวนี้น้องตัวที่ห้านะคะ เป็นน้องตัวเมียเหมือนกัน ลายด้านหลังจะคล้ายๆแพนด้า สีจริงเขาจะสดกว่าสีในกล้องหน่อยนะคะ ใครสนใจทักมาดูรูปอีกทีได้ ตัวที่หกตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะ เป็นตัวที่ลายน้อยที่สุดในคอกแล้ว ใครชอบแบบสีเรียบๆลายน้อยๆก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเขาจะเหมือนอุลตร้าแมน เราก็เลยชอบเรียกเขาว่าน้องอุลตร้าแมน น้องตัวที่เจ็ดค่ะ หน้าเหมือนหมีไหมตัวนี้ ตัวนี้น้องเป็นตัวผู้นะคะ อันนี้ลายไม่เยอะอันดับสองเนี่ยค่ะ ด้านหลังมีแค่เทาดำนิดนึง ตัวที่แปดค่ะ ตัวนี้ก็หน้าเหมือนหมีเหมือนกัน ตัวนี้น้องก็เป็นตัวผู้นะคะ ลายด้านหลังน้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะบอกว่าลูกบั้งไฟกับลูกสิงหาคอกนี้คือลายสวยหน้าชัดทุกตัว น้องตัวที่เก้าค่ะ อันนี้หน้าเหมือนหมีแล้วก็มีจุดตรงกลางด้วย ส่วนลายด้านข้างด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะ น้องตัวนี้ก็ลายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ รับหนูไปดูแลหน่อยนะ หนูน่ารัก ส่วนนี้น้องตัวที่สิบค่ะ สังเกตว่าหน้าเขาจะคล้ายๆหมีทุกตัวเลยนะ ด้านหลังลายประมาณนี้เป็นปีกผีเสื้อ เป็นตัวผู้นะคะคอกนี้จะมีทั้งหมดสิบตัวเป็นตัวเมียสามเป็นตัวผู้เจ็ดนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ เราไม่ใช่ฟาร์มเลี้ยงบางแก้วนะ แต่ว่าเราเลี้ยงน้องด้วยความรัก และบังเอิญน้องอาจึกกันก็เลยเป็นเบบีออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นราคาย้ายบ้านก็เลยเป็นราคากันเองนะคะ จะไม่ใช่ราคาซื้อขายทั่วไป แต่พ่อแม่เขามีใบเพชรถูกต้องสายพันธุ์ตรงจากพิษณุโลกนะคะ ใครสนใจสามารถ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม แปด เก้า ห้า ศูนย์ ขออนุญาตให้สิทธิ์คนที่จองก่อนแล้วก็มัดจำก่อนนะ ตัวผู้สี่ใบเทาตัวเมียสามใบเทา มัดจำที่หนึ่งใบเทารับน้องได้หลัง สี่สิบห้า วัน ปอแถมฟรีวัคซีนเข็มแรกให้น้องนะคะ